งานต่อไปเป็นเบส OLP มาให้เปลี่ยนลูกบิดชุดใหม่ ลูกบิดชุดนี้เฟืองมันขบแตกใช้ไม่ได้จะให้เปลี่ยนชุดใหม่ นี่ครับลักษณะการพันสายที่รอบลูกบิดนี่เหมือนว่าไม่ได้ตัดสายทิ้งเลยครับใส่หมด อย่างนี้จะส่งผลให้ลูกบิดชำรุดเร็วนะครับอายุการใช้งานของลูกบิดสั้นลง เฟืองมันจะรับภาระหนักนะครับ มันจะแกนเนี่ยมันจะถูกดึงขึ้นนะครับถูกดึงโดยสายที่พันเยอะๆเนี่ยนะครับแล้วมันรับภาระหนัก ทำให้เฟืองเนี่ยบางทีมันขบกัน ถ้าจะให้ดีก็ควรจะตัดเหลือสัก2รอบ3รอบพอ นี่ลักษณะนี้ ไม่ใช่อันนี้ที่ทำมาอันนี้เพิ่งเปลี่ยนไป ประมาณนี้ก็พอแล้วล่ะนะ โอเค นี้เป็นอะไรที่เอามาทดแทนนะ ก็เป็นงานธรรมดาแหละเนี่ยนะไม่ได้งานแบบว่า Music Man อะไรนะก็เป็นงานเกาหลีทั่วๆไปนะ ทดแทนไปก่อน หลังจากที่ถอดลูกบิดออกไปแล้วนะครับพอใส่เข้าไปใหม่อันนี้เป็นของใหม่ ของใหม่ปรากฏว่ารูน็อตตรงนี้นะฮะ นี่รูน็อต ตรงนี้ครับ ไม่มีรูนะฮะ รูมันโดนบังไปข้างล่าง คือพูดง่ายๆรูไม่ตรงนั่นแหละนะรูไม่ตรง เพราะฉะนั้นเนี่ยข้างล่างตรงข้างบนสูงกว่านะฮะ จะแก้ด้วยการเจาะรูใหม่ อุดรูเก่าเจาะรูใหม่ก็ได้นะครับแต่เดี๋ยวแก้อีกวิธีหนึ่ง ใช้วิธีการสลับเพจ อันนี้ตัวเก่า นี่ตัวเก่า อันนี้ตัวใหม่เหมือนจะเหมือนกันนะแต่ว่ามันไม่ตรงนะรูไม่ตรง เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนเอาแผ่นอันนี้มาใส่อันนี้แทน นะครับ ก็จะได้ลูกบิดเกลียวเฟืองน็อตอันใหม่แกนใหม่ แต่ว่าจะใช้เพลทฐานอันเก่า พอเปลี่ยนเพลทเสร็จแล้วก็ลง นะฮะรูเดิมนะครับเพราะมันเพลทเดิมก็ต้องลงรูเดิมอยู่แล้วล่ะ ทีนี้ก็ใส่น็อตนะ ใส่น็อตกลับเข้าไป